สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ที่เป็น off grid นะครับไฮบริดนะครับ แต่ว่าเป็นหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับ ขนาด หกพัน วัตต์นะครับ หรือ หก กิโลวัตต์นะครับ เป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ตัวนี้จะรองรับแรงดันแบตเตอรี่ตั้งแต่ สี่สิบสอง จนถึง หกสิบ โวลต์นะครับ สามารถต่อแบตเตอรี่ต่อไฟ เอ ซี input ได้นะครับ ต่อแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะรับโวลต์ ดี ซี นะครับ ตั้งแต่ สามสิบ จนถึง สองร้อยยี่สิบห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ ก็คืออนุกรมแผงไม่เกิน สองร้อยยี่สิบห้า โวลต์นะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นหม้อแปลงเทอรอยด์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นด้านใต้เครื่องนะครับ หรือท้ายเครื่องนะครับ จะมีช่องสำหรับต่อ โซล่านะครับ ต่อ เอ ซี input เอ ซี output เอ ซี output นี่คือฝั่งต่อไปใช้งานนะครับ เอ ซี input คือกรณีที่เรามีไฟฟ้าร่วมนะครับ Solar in ก็คือจากแผงโซล่าเซลล์นั่นแหละครับ แต่ว่าเขาตรงเนี้ยเขาจะทำเป็น terminal แยกมาเป็น สอง ชุดนะครับ ชุดที่ หนึ่ง ชุดที่สองนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะต่อแบตเตอรี่นะครับดำเป็นบวกลบนะครับ สีแดงเป็นบวกนะครับ ตัวนี้จะเป็นพัดลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องอ่าสำหรับสื่อสารกับ Wi-Fi นะครับ แล้วเป็นช่องสามารถต่อกับ บี เอ็ม เอส แบตเตอรี่ที่เป็น ลิเธียมได้นะครับ แต่บางยี่ห้อนะครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของหน้าจอนะครับ จะเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ มีไฟสถานะ พี วี เอ ซี ไอ เอ็น วี และ Fault พี วี ก็คือไฟจากแผงนะครับ เอ ซี คือไฟจากการไฟฟ้า ไอ เอ็น วี คือกรณีที่อินเวอร์เตอร์ทำงาน Fault คือกรณีที่ อินเวอร์เตอร์ Error นะครับ ปุ่ม Enter ตรงนี้ปุ่มเข้าเมนูนะครับ Up Down ขึ้นลงนะครับ อันนี้ปิดเปิดเครื่องนะครับ ปุ่มนี้เป็นปุ่มกดยกเอ่ยยกเลิกนะครับ ด้านข้างเครื่องจะมีตะแกรงแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะช่วยระบายอากาศนะครับ มีทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Accessory ครับ จะมีสายแบตเตอรี่มาให้นะครับ มีเพจสำหรับยึดอินเวอร์เตอร์นะครับ มีน็อตนะครับ แล้วก็มี คู่มือมาเล่มหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคู่มือนะครับ ถ้าเครื่องทำงานนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ มีฝั่งเลขสองตัวนี้จะเป็นฝั่ง เอ ซี นะครับฝั่งเลขเลขสี่เลขห้าตรงนี้จะเป็นฝั่งจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เลขสิบสอง สิบสาม ตรงนี้จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเรื่องของโหลดนะครับ แล้วก็จะมีโหมดการใช้งานตั้งค่าเซตค่าต่างๆนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเรื่องของเมนูนะครับ ถ้าเรากดเข้าเมนูปุ๊บมันจะมีหน้าแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ มีทั้งหมด สิบ เมนูนะครับ มีแบบนี้นะครับ แต่ตัวนี้ผมจะไม่ได้เปิดตัวอินเวอร์เตอร์ให้ดูนะครับ อันนี้ให้ดูพอพอเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ถ้าเผื่อท่านใดสนใจสามารถแชทสอบถามได้นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เป็นหม้อแปลงเทอรอยด์รับประกัน หนึ่ง ปี การใช้งานจะทนกว่าอินเวอร์เตอร์ที่เป็น switching นะครับ แต่ข้อเสียคือจะต่อแผงได้น้อยกว่านะครับ ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ หก เค นะครับ หกพัน วัตต์นะครับ มันสามารถรับแผงนะครับ สูงสุดได้ที่ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใช้แผง ห้าร้อยห้าสิบ ผมอนุกรมแนะนำให้อนุ